จริงหรือไม่ครับ คุณได้ฉายาว่าคือหน้าแปลกแดกนางฟ้าใช่ไหม คุมขา
แล้วทีเนี้ยพอคุมขาเสร็จ
ว่าหรือเปล่ามาต่อกันที่คุมขา โอ้ยหาดอกสามเริ่ม อะไรนะเริ่มในการที่ เฮียกูทำเฮียอะไรก็ไม่ได้เดทแรกของคุณคือที่ไหนครับ
เมเทอร์รักโยเมเทอร์รักโย
มึงไปเดทคนเดียวกันไหม
คนเดียวกัน
คนเดียวกันใช่ไหม
คนเดียวกัน
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPAN Channel ครับและนี่คือรายการ The Cupid พรหมลิขิตรัก มาพบกับเขาเลยครับนี่คือจีโน่ The Snack และน้องแคลร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนนิดนึงฮะ กล้องเห็นเกงในไหมฮะ อยากให้เห็น
เดี๋ยวเอากล้องมา insert นิดจะบ้าหรือไงคุณทำเป็นเหมือนแบบไม่เป็นห่วงดูไม่สนใจผมมีข้อมูลคุณเอาจริงพี่นอนไม่หลับเลยนะว่ากูจะเอาเรื่องอะไรมาเผามึงดี และที่สำคัญนะทุกคนในออฟฟิศมึงจะได้รู้ทุกเรื่อง แต่ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆครับตอนที่เข้ามามีความเปลี่ยนแปลงของ The Snack World
ใช่ครับตอนนี้เราก็แบบจัดให้มันเป็นเหมือนสถานที่แฟนคลับของเราเพื่อนๆของเราได้แบบมาเจอกัน
ฟรีฟรี
เสียตังค์ครับ
<laughs> เอ้ยอันนี้เหรอแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้อะไรครับ
อเมริกาโน่มะพร้าวใช่ไหม
ใช่อ่ะอันนี้ค่ะโซดา mixed berry
โอ้โห อันนี้แก้วละเท่าไหร่
ถ้าบอกถ่ายรายการอ่ะคือ40 บาท
แต่ถ้าสมมติไม่ได้ถ่าย
โอ้โห150
ถ้าสั่งออนไลน์นี่บวกเข้าไปอีก
บอกเขาอีก
หุ้ยอันนี้คือสังเกตนี่คือมี The Snack แล้วก็ Fat Monkey อันนี้คือ X กันเหรอ
เอกกันครับแฟตมังกี้คือเป็นร้านกาแฟตอนนี้กำลังมาแรงมากในย่านลาดพร้าว
แสดงว่ามีหลายร้าน
มีร้านเดียวแต่ว่า
<laughs> แต่เขามาแรงแป๊บนึงนะแป๊บนึงไหลไปหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่กำลังขยาย
คราวหน้ากูไม่สั่งแล้วแก้วเนี้ย จริงหรือไม่ที่คุณสองคนไปเจอกันที่กองถ่ายและคุณเป็นเอ็กซ์ต้า จริงหรือไม่ และเขาเป็นนางเอกคุณเหมือนหมาวัดแดกแฟบ
ครับ
คุณได้ฉายาว่าคือหน้าแปลกแดกนางฟ้าใช่ไหม น้ำตาคอทำไม
เขิน
เล่าให้ฟังหน่อยกี่ปีมาแล้ว
ประมาณ
5-6 ปีมันเป็นกองถ่ายหนังพม่าทำ
โหเหมาะกับมึงด้วย
หนังกับพม่าแล้วเนี่ยพี่ชายผมชื่อพี่ยิ้มเขาเป็น
เป็นตัวร้าย
ตัวร้ายเป็นหัวหน้าโจร
แป๊บนึงครับแป๊บนึงอันนี้จะให้ทำอะไรครับ
คุมขาน้อง
อ๋อโอเค
อ๋อ
คุมขา
แล้วทีนี้มันก็คุมขา
ไอ้เหี้ยเนี่ยแก้วไหนวะไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ได้ไหวน้องต่อ
แล้วทีนี้พอคุมขาเสร็จ
ไอ้เหี้ยดอกสองไอ้สัตว์เดี๋ยวทำรักบ้าหรือเปล่ามาต่อกันที่คุมขา โอ้ยหาดอกสามไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้ว
มาคือด้วยความเป็นเอ็กต้ามันก็จะมีแค่บางฉากอะไรอย่างนี้แล้วด้วยสภาพผมเป็นเอ็กต้าให้ถ่ายเป็นอะไร
เป็นม้าเป็นม้า
เป็นหมอเขาความจำเสื่อมมั้งในฉากนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ความจำเสื่อมแล้วก็มา admit ที่โรงพยาบาลแล้วเขาก็มาเป็นหมอมาเจอ
ก็ต้องมาเจอเขา
ก็จับฉีดยาแม่งสับปับปับปับ
หมอ
ไอ้เหี้ย เหี้ยจริงๆในกองถ่ายคุยกับเขาไหม
ก็คุยแบบทักทายปกติแต่ก็รู้สึกว่าแบบถูกชะตาเพราะเขาก็เอ้ยก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้คิดอะไร
แค่หลบดิ กูจะเถกวาดลานแม่งสักทีนี้ แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไร
ไม่คิดอะไรเพราะว่าตอนนั้นอะเรามีแฟน
และเขาก็มีแฟน
จำไม่ได้ว่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ละหองละแหงมั้งละหองละแหงมั้ง
คุณมีแฟน
ใช่ใช่เออน่าจะ
ตอนนั้นอ่ะ
มันละหองละแหงเพราะมึงมากองนี้แหละ
น่าจะ
คำพูดคำจาในกองถ่ายเป็นประมาณไหน
มันมีถ่ายรูปเหมือน
อ๋อตอนท้าย
ไม่ใช่ตอนกินข้าวแกเริ่ม
มึงมาคุยกันก่อนไป บ้าบอจริงเลย
ไม่ใช่ มันเริ่มจากวันนั้นน่ะที่ถ่ายเสร็จอะแล้วเหมือนแบบก็ไปถ่ายรูปรวมกันเหมือนแบบไหนๆก็มาแล้วก็เลยถ่ายรูปรวมแล้วเขาก็เอาลงใน Facebook ของพี่นุจี้แล้วเขาแท็กเรา
อ่ะแล้วก็แท็กแล้วก็แท็ก
อีนี่เขาก็ add Facebook มาจากรูปนั้น
ประโยคแรกที่เขาทักหาเราคือคำว่าอะไร
นอนดึกแท้เหลานอนดึกแท้เหลา
คนเฮียเลยทักผู้หญิงนอนดึกแท้หลาว เริ่ม อะไรนะเริ่มในการที่ เฮียกูทำเฮียอะไรก็ไม่ได้เอาเชือกมามัดกูเลยไหมคุณจำได้ไหมเดทแรกเดทที่ไหน
อ่ะให้พูดพร้อม
แกจำได้ไหม
พร้อมกันเลยไหม
กันเลยไหม พร้อมกันเลยไหม
พร้อมกันเลยไหมเดทแรกของคุณคือที่ไหนครับ
อ่ะ
เมเทรันโยเมเทรันโย
มึงไปเดทคนเดียวกันไหม คนเดียวกันใช่ไหม
คนเดียวกัน
หรือว่ามึงไปดูหนังกับคนอื่นก่อน และนี่เราไปที่เดอะสตรีทก่อน
ไม่ใช่
แล้วค่อยมาเจอกันหรือยังไงใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
คือไปดูหนังที่เดอะสตรีท
ไอ้เหี้ยเขามีโรงหนังหรือไงไอ้โรงหนังเนี่ยล้วงไหม
ล้วงล้วง
เฮ้ยกูออนกี่โมงเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วเทปต่อไปนี่กูไม่พูดเรื่องเหี้ยอะไรกันเลยอะ ฮะ
คือไม่ได้ล้วงอะไรเขา
ไม่ได้จับมือด้วย
ไม่
ไม่ได้จับมือด้วย
ได้จับมือ
ไม่ก็นั่งกันแบบเขินๆนะนะ
นั่นเหินดูหนัง
มันก็คือครั้งแรกอะเนาะ
ใช่ใช่ก็เขินๆ
ครั้งแรกในการ
แค่คุยแค่เขามาดูหนังกับเราเราก็ดีใจแล้ว
แล้วสำหรับในมุมมองของแคร์มีอะไรที่ตรงกับสเปคเราบ้างไหม
ถ้าภายนอกอะไม่ค่อยได้
ไอ้เหี้ยตรงที่หมายแล้ว
ไม่ก็เราจะได้รู้เราดูคนจากข้างในไง ชอบเขาจากแบบนิสัยชอบคนขี้เล่นตลกแบบทำให้เราหัวเราะอารมณ์ดี
ก็คือก็ตรงเลย
ตรงถ้านิสัย character อะตรง
สเปคของเราคือชอบคนอ่อนกว่าอายุมากกว่าหรือยังไงสเปคของเราอะ
สเปคผมถ้าอ่อนหรือแข็งได้หมด
หมายถึงปะ ใช่ไหมกูจะได้เข้าใจถูก
อ่อนหรือแก่ได้หมดแต่ผมถ้าแบบสเปคจริงผมชอบขาวและตาสละอิ
อ๋อ จริงหรือไม่ครับ ที่คุณจีโน่เนี่ยเป็นคนติดมาเอ้ย คุณเป็นคนติดแฟนมากติดจนแบบเสียการเสียงานน่ะ
อ่ะจริงโอ้ตอนนั้นแบบไปรับไปส่งทั้งทุกอย่างนอนดึกตื่นเช้าคุยโทรศัพท์อะไรทุกอย่างในแบบเพื่อเขาเลยเทิดทูนเขาแบบอะไรทุกอย่างจนวันหนึ่งออกกองเราก็ไปสาย แล้วเราแบบไม่ชอบตัวเองเลย
คุณเป็นแบบเนี้ยแคร์รู้ไหมว่าเฮ้ยเปลี่ยนไปนะ
ผมบอกเขาตรงๆเธอแคร์เราว่าเราติดแคร์มากไป
อืมคุยกันใช่ใช่
มันมีอะไรที่มันต่างกันไหมต่างกันแบบสุดขั้วเลย
โอ้ยเยอะแยะ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นในแง่แบบทัศนคติบางเรื่องใครจะชอบแบบ พวกดูดวงทำบุญชอบทำบุญไปดูดวงแบบเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่ได้ชอบเข้าวัดทำบุญเลยแต่ช่วงแรกเขายอมไปเพราะเห็นเราชอบไปวัดหลังๆก็ไม่เอาละไม่ค่อยได้แบบไอ้นี่เท่าไหร่
เฮ้ยไม่แปลก ทะเลาะกันไหมไอ้เรื่องความเชื่อเรื่อง
ทะเลาะทุกครั้งที่เอาเรื่องดวงหรือว่าการใช้ชีวิตบนพื้นฐาน ของการเชื่อเรื่องดวงเนี่ยตอนนั้นโอ้โหทะเลาะกันทุกครั้งแล้วผมจะเป็นแบบประเภทที่อ่ะมึงเชื่อกูแทงสวน
มีเหตุผลสู้ตลอด
ฝ่ายนั้น
เสร็จเหตุผลสู้ตลอด
จริงหรือไม่ครับที่คุณเนี่ยความคิดต่างกันแม้กระทั่งขึ้นทางด่วนกับไม่ขึ้นทางด่วน จริงหรือไม่ครับ
ใช่อันนั้นก็ทะเลาะ
คือแคร์มันเป็นคนดื้อผมว่าจะแบบไม่ค่อยชอบการขับรถขับรถติดอะแล้วผมมันจะรู้เพราะทางนี้มันผมกลับประจำมันก็จะมีให้เลือกสองทางเวที่ขึ้นทางด่วนกูยอมเสีย40 บาท
อุ้ยไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะแบบขั้น น่ากลัวมากเลยอะแล้วเคยที่แบบว่าเชื่อเขาไหมอยากลองใช่ไหมเดี๋ยวจะไปข้างล่างให้ดู
มี
แล้วเป็นยังไง
ก็หงอยเหมือนกันก็หงอยเหมือนกัน <laughs> ก็หงอยอ่ะคือหมายถึงว่าที่ไม่ขึ้นอ่ะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รีบ
ไม่ได้รีบไปไหนไม่ได้ทำอะไร
เราจะไปเสียตังค์แบบจะไปเสียตังค์ทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันค่อยๆไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเหตุผลของเราอะไรทำนองนี้ไง
แล้วมีอีกไหมที่เกี่ยวกับความต่าง
อ๋อผมจะเป็นคนที่กระชับ
สั้นๆกระชับกระชับได้ใจความเลย
สั้นๆกระชับรู้ว่าบอกว่าอ่ะเอาอันนี้นะอันนี้เพราะอะไรปูจบจบจบแต่นี่เขาจะแบบเป็นสายแบบ
อารัมภบท
อารัมภบทอ่ะเนี่ยแค่พูดกาแฟไอ้แก้วเนี้ยคือเนี่ยกาแฟแก้วเนี้ยคือมันก็จะมีตอนแรกมันเป็นน้ำสองชั้นอันใช่ไหมที่มีส้มมีสตรอเบอรี่ตกแต่งด้วยแล้วแบบมันดีมากเลยอ่ะที่แบบ มีสองชั้นสองชั้นที่มันแบบเป็น layer เลยอ่ะ
อธิบาย
เนี่ยแม่งอธิบาย
เป็นแบบนี้เหรอ
ซ้ำ เนี่ยมันอธิบายซ้ำอย่างเงี้ย
มันชอบหาว่าหนูพูดซ้ำ
แล้วไม่ได้หา อธิบายซ้ำจริง
แล้วแบบเราจะหงุดหงิดมากเวลาเขาทักมาว่า
แล้วก็จะทะเลาะกัน
เป็นยุคที่หนึ่ง
คือเวลาพูดอ่ะเขาชอบทำอย่างอื่นไปด้วยบางทีก็เล่นโทรศัพท์หรือว่าอะไรไม่ concentrate เราก็เลยรู้สึกว่า
ไม่ concentrate ที่สิ่งที่เราพูด ไม่โฟกัส
เราก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้ฟังไม่ฟัง
และเดี๋ยวเวลามึงไม่เข้าใจมึงจะต้องมาถามกูอีกว่ากูพูดอะไร และจริงหรือไม่ครับ
โอ้จริงหรือไม่อีกแก
ที่คุณไม่ยอมให้น้องแคร์เนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำ ทั้งที่ผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้อยากใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปลงไอจีจริงหรือไม่ครับ อย่าขำอย่าขำ
ตอบสิตอบเขาไปสิ
จริงหรือไม่ครับ
จริงครับ
เพราะอะไร
กูห่วงกูกูห่วงกู
มึงปากดี เริ่มรายการมาทุกคนย้อนภาพไป
เดี๋ยวก่อนนิดนึงฮะกล้องเห็นเกงในไหมฮะ อยากให้เห็น คือเข้าใจนะ
มึงไม่เข้าใจ
มันเข้าใจจริงๆว่าในช่วงวัยในช่วงแบบช่วงอายุเขาแบบกำลังสวยกำลังเปล่งสะพรั่ง
สะพังพ่อมึงเลย สะพรั่งแล้วทำไมไม่ทำอย่างที่มึงพูดว่ามึงเข้าใจ
ฮะ เคยได้เข้าใจแต่ทำไม่ได้ไง
เพราะอะไร
มันหึงมันหวงไง
หรือว่ามึงจะต้องให้เขาเนี่ยไปทำโดยที่ไม่บอกไม่อยู่ในสายตา
หนักกว่าเดิม
หนัก
ฮะ
หนักกว่าเดิมเลยถ้าไม่บอก
หนัก
เคยมีประเด็นที่ทะเลาะกันมีไหมประเด็นนี้
โอ้ยหนัก
หนักม
บ่อยไหม
มาก หนักมาก
าก ไม่บ่อยเพราะว่าปกติใครไม่ใช่สายแบบเซ็กซี่โชว์อยู่แล้ว
ไม่บ่อยเลย
แต่อยากใส่
แต่อยากบ้างนิดนึงผู้หญิง
ว้าวนิดนึงก็ดี
อันนั้นคือลงโดยที่ไม่บอกเพราะเราอะมองว่ารูปเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบโป๊หรือน่าเกลียดอะไรเกินไปคือมันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำด้วยพี่
มันคือชุดอะไร
มันเป็นชุดแบบมันเหมือนเสื้อครอปแต่ว่ามันไม่น่าเกลียดเดี๋ยวให้ดูก็ละ
มีรูปให้พี่ดูไหม เออดูหน่อยดูรูปสิ
จริงๆแล้วให้ใครดูอ่ะก็ไม่มีใครว่าอะไรเลยแม้กระทั่งแม่หนูก็ไม่ได้ว่าอะไร
มึงได้ยินไหม จริงๆคือเขาจะบอกว่าแม่กูยังไม่เสือกเลย โอ้โห
นี่รูปนี้เลยที่ลง
น่ารักมากเลยนะ
เหมือนปกนางเอกญี่ปุ่น
ทะเลาะใหญ่มาก
มึงอะไปดู reference เยอะ
แล้วเขาส่งแบบรูปมาแบบมาเปรียบเทียบอ่ะมันไม่ใช่เลยเขาส่งแบบรูปพวกปก AV มาปก AV ญี่ปุ่นอ่ะคนละเรื่องกับรูปที่แค่ลงเลย
อย่างนั้นมันต้องมีเซ็นเซอร์นี้แล้ว ข่าวมากเลย ความเป็นผู้หญิงอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรควรไม่ควรไอ้เหี้ยเขาไม่เอาจีสติงเอาด้านหลังมาใส่ด้านหน้าหรอกไอ้เวรคุยกันได้ไหม ได้หรือไม่ได้
ก็ต้องดูก่อนว่าเฮ้ยมาหารือกันว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยโอเคไหม
เหี้ยแค่รูปเขาเนี่ยต้องมาหาลือ แต่เขาก็จะทำอยู่ในสายตาของเราถูกไหมเอ้ยมันแฟร์อยู่แล้วเอ้ยเธอนู่นนี่นั่นมันไม่มีอะไรจริงหรือไม่ ที่คุณไปเที่ยวกันแคร์เจอเพื่อนหน้าตาดีกว่าเรา และเราหึงจนคุณเนี่ยเดินหนีแคร์เลย
ตอนไหนวะ
แม่
เนี่ย
ตลาดนัด
อ๋อ
เดี๋ยว จริงหรือไม่ครับ
จริงครับจริง
โอ้ยจริงจังเลยนี่ก็จริงจังช็อตนั้นอะ
เฮ้ยด้วย ความที่ผมมาเป็นคนขี้หึงมาก
พี่หึง
ทั้งขี้หึงทั้ง
เฮ้ยขี้หวง
ขี้หวงเท่าที่จำความได้
แสดงว่าตอนนั้นคุณงี่เง่าเหมือนกันนะ
อุ้ยเง่าผมงี่เง่า
ใช้ได้อยู่
อยากโทรหาพ่อแม่มึงเลยอะ และตอนนี้คือน้อยลงไหม
น้อยลงน้อยลงมันเข้าใจมากขึ้นมันโตขึ้นน่ะพอมันโตขึ้นแล้วก็เราก็มีหลายๆอย่างที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยไอ้เรื่องแบบที่มันเล็กน้อยกว่าเราก็ต้องปล่อยได้ก็ปล่อยไป
เพื่อนๆครับผมมีเกมเป็นมินิเกมมาให้คุณทั้งสองคนเล่น
ครับ
ว่าคุณเนี่ยมีความรู้ใจกันดีมากน้อยขนาดไหนผ่านเกมนี้ครับเกมวัดใจเฮ้ ดีใจดิ คำถามแรกครับถามว่าถ้าคุณทั้งคู่เนี่ยติดที่เกาะแล้วมีเรืออยู่ลำหนึ่งเนี่ยนั่งได้แค่คนเดียวใครจะเป็นคนเกาะเรือไปแล้วใครจะเป็นคนอยู่ในเรือ
พาเขาขึ้นเรือไปด้วยกันเลยครับพาเขาขึ้นเรือไปด้วยกันเลยครับ
เรือนั่งได้แค่คนเดียว พี่เข้าใจเราแล้วว่ามันไม่ฟัง
ใช่
แน่นอนเราก็ต้องให้เขาเกาะเรือไม่ใช่ เราก็ต้องให้เขาอยู่ข้างบนเรือ
อันนี้ตอบเอาหล่อเปล่าตอบเอาหล่อหรือเปล่า
ไม่มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเขาจะเป็นคนที่สบายกว่าผมเสมอกินข้าวเขาก็ไม่ต้องใช้มือเพราะเราเสียสละเอาช้อนส้อมให้เขา
แล้วทำไมมีแค่คู่เดียวเหรอ ไอ้มึงอยู่ยุคไหนเนี่ยมึงไม่ต้องมาตอบให้ดูหล่อไอ้เวนถ้าเป็นเราล่ะ
โอ้ตัวเองอุตส่าห์เสียสละให้เขา
เห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละอยู่ด้วยกันได้ไอ้นี่ก็ขึ้นไปนั่งโดยที่แบบไม่ต้องเกรงใจอะไรมาก
พูดเหมือนเกรงใจนะ โถเธออุตส่าห์เสียสละให้เขาสู้ๆนะตัวเองสู้ๆนะ
เราก็ไม่นั่งเฉยๆเราก็ช่วยพายไง
เผลอๆไม่ช่วยด้วย คำถามที่สองครับถามว่าถ้าคุณน้ำมันหมดใครจะเป็นคนไปซื้อน้ำมันและใครจะเป็นคนเฝ้ารถ
ผมจะไม่ออกจากบ้าน
ไปช่วยการท่องเที่ยวหน่อยได้ไหม
ผมจะให้เขาเฝ้ารถไว้เพราะว่าการออกไปซื้อน้ำมันไม่รู้ว่ามันต้องไปเจออะไรบ้าง
เอ้าแล้วเขาอยู่ในรถอะถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ้าวตรงนั้นสว่างไงคือมันอยู่ในปั๊ม
ตรงนั้นไฟดับ
แต่ตรงนั้นมันกลางวันไง
กลางคืน
คนเยอะ
เนินเขามืดๆเปลี่ยวๆ คุณเลือกที่จะไปซื้อน้ำมัน
ใช่พอยิงเสียงแม่งกันดัน
ไหว้พี่ทำไมไม่ต้องไหว้พี่ แล้วถ้าเป็นคุณน่ะเขาอุตส่าห์ไปซื้อให้หนูแล้ว
เออจริงๆใจหนึ่งก็อยากเป็นคนไปซื้อน้ำมันนะ
ทำไมไอ้นี่อธิบายไม่รู้เรื่องเหรอ อยากออกไปซื้อน้ำมันเหรอ
ใช่ใช่เพราะเรารู้สึกว่านั่งอยู่ในรถเฉยๆเรากลัว
คำถามต่อไปครับถามว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณจีโน่ถามแคร์นะตัวที่5เนี่ยคือเลขอะไร กูเช็คนะ
หนึ่งมั้ง
กูนับเลย ในเบอร์จีโน่ไม่มีเลขหนึ่งเลยนะ
ก็จำไม่ได้อ่ะ
เบอร์ของเขานะของแคร์ตัวที่7เลขอะไร
8 8
ไม่ธรรมดานะ8ไม่มีเลย8ไม่มีเลย
เขามี2เบอร์
อีกเบอร์นึงก็ไม่มีแปด
มึงเหมาะกัน มึงเหมาะกันจริงๆคำถามสุดท้ายถามว่าของขวัญชิ้นล่าสุดที่คุณให้กันและกันเนี่ยคืออะไร ค่อยเขียนจดหมายมาให้พี่ก็ได้นะ
ผมกำลังคิด ผมให้เงินทั้งหมดในชีวิตของผม
เฮ้ย
กับเขาไว้ และให้เขาไปจัดการทั้งทุกอย่างใช่ใช่
ทั้งหมดเลย พี่แนะนำเป็นข้อต่อรองได้เธอ ขอลงรูปนี้ได้ไหม
เฮ้ยเลิศ
ขอลงรูป
จริงจัง
<laughs> inner
จริงจังแบบหลังติดเบาะ
เธออยากลงรูปเนี้ย กูไม่โอนให้นะกูไม่โอนให้นะ ของเราล่ะที่ให้เขาล่าสุดคืออะไร
นี่อยู่ในห้องเลยค่ะ
กระเป๋า
ใช่ใช่ใช่กระเป๋าอันนี้วันเกิด
และเขารู้ไหมว่าเป็นเงินที่เขาฝากเรา
อันนั้นยังไม่ฝากก่อนนะ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้ก่อนหน้าที่เขาจะมาฝาก
ก่อนหน้าเฮ้ยอันนี้ถามนิดนึงเขาบอกว่าจีโน่เนี่ยคือไม่อินกับวันพิเศษจริงไหม
จริงครับ
จริงๆประเด็นนี้ก็เคยแบบเป็น topic กันเหมือน
ทำไมคุณถึงไม่อินกับพวกแบบวันวาเลนไทน์วันครบรอบ
วันพิเศษของผมมันคือวันที่มันพิเศษกับตัวเราอย่างไง ผมหาอะไรมาให้เขาเกิดจากสิ่งที่ผมคิดว่าสิ่งนั้นมันเหมาะกับเขา
ดีที่สุด
แล้วมันจะมีความพิเศษที่ความรู้สึกของผมที่อยู่ในของสิ่งนั้น
และของเราอะเราคิดยังไง
แค่มองว่าการให้อะไรเงี้ยคือเล็กๆน้อยๆให้เราก็ดีใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยให้มันพอแบบอุ๊ย
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบมี moment นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ค่ะไม่ได้คาดหวังมากหรอกเพราะว่าหลังๆก็คือเริ่มรู้แล้วว่าเขาไม่ได้แบบอะไรมาก แต่ถามว่าใจลึกๆก็อยากได้ไหมมันก็อยากได้แหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบจะไปแบบเฮ้ยไม่มีหรอจะไปทะเลาะกันใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่เราจะให้เขาอยู่แล้ว
และตอนนี้คือมันลงตัวกันที่อะไรนะตอนเนี้ย
คือส่วนใหญ่แค่ก็เป็นคนให้แบบวาเลนไทน์อย่างเงี้ยไม่เคยได้ดอกไม้จากยีเลยนะมีแต่แค่ให้แบบช่อไก่เขาให้อะไร
ก็ไม่ชอบดอกไม้
ก็เขาอาจจะชอบไง
มีแค่ให้
เอามาทำไมเปลืองตังค์
เขาอาจจะชอบไง
เอามากี่วันเหี่ยวใช่ไหม
ใช
บางทีเขาก็เก็บไปเป็น
่
moment เขาหรือว่ามึงก็ให้อย่างอื่นก็ได้ที่มันไม่
เดี๋ยวเขาก็ทิ้ง
เหมือนมึงอ่ะเดี๋ยวเขาก็ทิ้ง นี่เคยมี moment นะที่ผมเล่าให้ฟังนะผมเนี่ยวันวาเลนไทน์แล้วผมทำงานมาวันเนี้ยมันคือมันต้องมีสักอย่างที่เป็นดอกไม้ให้อ่ะเฮ้ยมีเปิดอยู่ร้านนึงว่ะเข้าไปเลย ร้านขายดอกไม้ไหว้พระ กูก็ต้องเอา
อันนี้กับแฟนคน
ที่เลิกไป ให้น้องตบ คุณเป็นคนที่ชอบแบบเขียนการ์ดเหรอ
ก็จะเขียนแค่วันสำคัญวันพิเศษเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวันเกิด
ให้บ่อยไหม
ให้ไม่ก็คือทุกปีค่ะก็จะมี number ไว้ว่าครั้งที่หนึ่งก็จะมีแบบ number one อะไรเงี้ย number two number three ตอนนี้ก็เป็น number four แล้วน่าจะเข้าปีที่สี่อะไร
เขาปีที่สี่ทุกปี
ใช่ใช่ใช่มันอย่างนั้นมันมีอะไรที่แบบเก็บได้บางทีกลับมาอ่านเราก็ยังแบบรู้สึกว่าเอ้ยปีนี้เราไปเขียนอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความทรงจำ
เนี่ย คุณยังเก็บไว้อยู่ไหม
เก็บไว้อยู่เก็บไว้อยู่
ขอดูหน่อยได้ไหม
ฮะ
ขอดูหน่อยได้ไหมเอามาไหม
ได้ดิ
เอาแล้ว
ซึ่งแบบมีไม่ครบด้วย โอ้ยขำแรง
จริงไหมเนี่ย
อันนี้กดเลย
นี่นะน่ารัก
นี่แค่ชอบ My Melody ส่วนตัว
อันนี้ส่วนตัวอะไรเงี้ยก็จะมี
ใช่ใช่แล้วก็นั่นก็รู้
Happy Birthday เนี่ยเขาก็เขียนเนี่ยแล้วเขาเขียนเป็นแบบถึงแม้ว่าลายมือจะไม่เหมือนหน้าตานะอันนี้เก็บให้ดีนะอันนี้เก็บให้ดีนะอันนี้น่ารักมากเลย
นี่นะ
ณตอนนี้คุณเป็นห่วงอะไรแคร์ไหม
ในเรื่องของความดื้อเขาชอบรั้นไม่ฟังพอมันดื้อแล้วพอไปถึงในจุดนั้นน่ะเขาจะรับกับความเสียใจความผิดหวังที่มันเกิดขึ้นผมไม่ชอบให้เขาเสียใจไม่เขาร้องไห้
ไม่อยากเห็นภาพนั้น
ใช่ใช่แล้วตัวเรามันก็แบบ บอกแล้วเราก็นอยไปด้วยเราก็เสียใจไปด้วย
เราก็นอนไปด้วย แล้วแคร์เป็นห่วงอะไรเขาไหม
น่าจะเป็นเรื่องแบบความเครียดแบบเครียดอะสมมุติว่าเวลาเขาทำหน้างิ้วคิ้วขมวดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะชอบชวนคุยชวนอะไรเขาแบบเดินแป๊บนึงใช้สมาธิอยู่แบบเหมือนเราแบบไปกวนเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยเขาจะคิดงานตลอด <laughs> กวนเราก็จะแบบคุยอะไรบางทีก็ไม่ถูกจังหวะจะโคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ก่อนอาจจะว่าเลยนะแต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มแบบซอฟต์ลงแล้วเขาจะแบบเอ้ยตัวเองเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็กวนแหละแต่ก็ดูกวนแหละ หลังจากนี้แพลนของคู่คุณเป็นยังไงต่อวะเคยมีไหมแบบว่าเฮ้ยนี่ 4-5 ปีแล้วนะ
นี่ ไอ้โหเมื่อเช้าไม่อย่างฮาเลย
<laughs>
อยู่ดีขับรถมาเฮ้ยเขารู้แล้วเขาอยากได้อะไร
อะไรวะ
เขาอยากได้แหวนเพชร
เหมือนเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง
แล้วมึงไม่มีแบบศิลปะไม่มีอะไรแบบมาบอกแบบอันนี้มาผมเอ้ยรู้แล้วอยากได้อะไรอยากได้แหวนเพชร
พ่งๆเลย
ก็มันนึกขึ้นมาได้ไง
อ้าว
กลัวลืม
ไม่คือนั่งอยู่ในรถแล้วก็นั่งทำอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แหวนแบบจับนั่งอย่างนี้แหละแล้วก็เอ๊ะมันโล่งๆเหมือนเรานึกถึงเครื่องประดับหรือจะใส่อะไรอย่างเงี้ยมันขาดแหวนก็เลยปิ้งขึ้นมาอ๋อ
จับมือ
ตัวเองนึกออกแล้วอยากยังขาดแหวนเพชรไม่มีแหวนเพชร
ไอ้นี่ก็งงเลยเอ้ยอะไรวะ
ก็
มัน
เอ้ย
งงไง
นึกขึ้นได
อะไรวะ
้
สุดท้ายของคู่คุณมีอะไรจะบอกกันไหมความรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ฟังหรอก
มันคงเป็นแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองให้มาโดยที่ไม่รู้ตัวเช่นกอดเขาเวลาที่เขาร้องไห้เป็นห่วงเขาเวลาที่เขาไปยืนร้องไห้บนดาดฟ้าคนเดียว ถามไถ่ว่าแบบเราไหวไหม หนักหน่วงไหมกับสิ่งที่เราเจอ การเห็นการเติบโตของตัวเขาในตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมามันมาจุดนี้ไม่ได้ถ้าขาดความเข้าใจของแฟนแล้วมันทำให้เขามัน สมบูรณ์ขึ้นทุกวัน มันต้องให้เครดิตตัวเองจริงๆตัวเองไม่ใช่ตัวเองนี้นะ <laughs> ตัวเองนี้
และนี่ก็คือของที่คุณจีโน่เตรียมเอาไว้ให้กับคุณแคลร์นะครับ
โอ้ สุดปัง
นี่คือลูกโป่งโอ้โห
คือเป็นคนชอบลูกโป่ง
ใช่ใช่
เหรอ
ซึ่งเป็นแบบปีแรกวันเกิดปีแรกที่แบบคบกันอะเขาก็เอาลูกโป่งมาเซอร์ไพรส์
ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่ง
ชอบลูกขาดคนดูรวย
แคร์ยังขาดคนดูรวยอยู่
อ๋อ get แล้ว
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบคุณอยากจะบอกเขา
เขาจะชอบมากเขาจะชอบมากสรรหาคำพูดอะไรที่แบบมันต้องประดิษฐ์ประดอยให้แบบให้เขาน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยมาตลอด
ชอบชอบ
แต่อันนี้มันก็มาจากความรู้สึกของคุณนะเมื่อกี้
ไม่ได้มาเท่าไหร่ไม่ได้มาเท่าไหร่
จะดีอยู่แล้วจะดีอยู่แล้วจะดีอยู่แล้ว
จริงจริงจริงมันเป็นความรู้สึกของตัวเราที่
เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบโรแมนติกอย่างที่ทุกคนคิดอะเขาอยากที่จะทำอะไรก็ทำตามที่เขาอยากที่จะทำและเขาอะก็เป็นห่วงความรู้สึกของคุณเหมือนกันว่ากลัวน้องแคร์แบบว่าทำไมไม่ให้ความสำคัญในวันพิเศษหรือว่าสิ่งที่แบบมันขาดหายไปอะไรเงี้ยแต่คือเขาเองอะเขาอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ขาดหายมันเป็นแบบนี้ของเขาแบบนี้
โรแมนติก
แล้วคุณมีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
คือ จริงๆต้องขอบคุณยีนเพราะว่า ในหลายๆครั้งที่แบบเรามีปัญหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยเราได้แทบเสมอเลยจะช่วยได้ไม่ได้เขาก็จะพยายามช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้รายการของเรา The Cupid พรหมลิขิตรักมีของที่ระลึกมามอบให้ด้วย
เฮ้ย
<laughs> นะครับอ่ะ
กูละกลัวจริง
มาเป็นรูปนะฮะที่มอบมาให้เป็นรูปพิธีกรอันนี้คือ
ถ่ายที่นี่ด้วย
ถ่ายที่สตูของ The Snack
ลานศิลปะ
ขำอะไรอ่ะ ก็ผมมอบรูปพิธีกรมันแปลกตรงไหนอ่ะ
ก็รายการอื่นเวลาไปออกเขาก็แบบแจกรูปคู่อันใหญ่ๆไว้ให้ไปแปะที่บ้านอะไรอย่างนี้
รายการพี่ต่อยเขาว่า
มึงก็ถ่ายกันอยู่แล้วรูปพวกมึงอ่ะมึงไม่มีรูปกูมึงจะได้มาแปะกันที่เนี่ยออฟฟิศ
กูขอโทษที่กูไม่เข้าใจครับพี่
อ๋อ
วันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับคู่รักนะครับพรหมลิขิตรักทั้งสองคนนะครับผมน้องจีโน่และน้องแคร์ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จบแล้ว
ยอด
จบสักทีเว้ยจบสักทีเว้ย
สุดยอด หมายถึงรายการ <laughs> อ่ะใครชอบคลิปแบบนี้และอยากให้เรานะครับไปสัมภาษณ์ใครในครั้งหน้า EP หน้าอยากให้เป็นใครคู่รักไหนที่อยากให้คุณเนี่ยมาดูว่าพรหมลิขิตรักเป็นยังไงนะครับติดตามกันได้ใน The Cupid พรหมลิขิตรักในช่อง iPAN Channel นะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้กูว่าแก้วอ่ะดี background แม่งไม่ดีเท่าไหร่
คนดูในห้องส่งเรา
ไอ้ที่หมายพอกูถ่ายเงี้ยเหมือนสัมภเวสีรอ โอเคนี่นะโอ้โหน่ากินมากเลยนี่อภินันทนาการจากนี่เลยนะครับน้องจีโน่และน้องแพร
ไม่คิดตังค์
ไอ้เหี้ยกูลบเลย เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
9 โมงถึง 5 โมง
9 โมงเช้าถึง5 โมงเช้า
ตามเวลาอเมริกา
ก็แสดงว่าเราเป็นคนพูดภาษาอังกฤษได้
ใช่ยะ
อย่างสีเหลือง
สีเหลืองก็ต้องสบงพระ
กินอันนี้ดีกว่า เราขำอย่างเดียวเลยเหรอ
เขาชอบขำ
เอาเป็นว่างั้นแขกไปนั่งนู่นไอ้มานั่งนี่ดิ